โหดโหดดอกนี้โหด หูยไวฝั่งนู้นหมดเลย สวยยังไงต่อ1,500ดอกนี้อีกโอ้โหยังโหดยังโหด โอ้โหมาก่อนได้ก่อน โอ้โหยังโหด2,700ยังโหด มาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้อง ใครนะที่อยากจะลองก็มาลองดูได้นะคะ โหดเกิน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกม Majestic Treasures นะหรือสมบัติอันสง่างามเป็นเกมของค่าย PG Slot นะเกมนี้มันอยู่มานานแล้วท่านผู้ชมก็ใครสนใจจะลองดูก็มาลองดูได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันได้เราเสียไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดูนะคะเด็กอายุต่ำกว่า18นะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่แนะนำให้ทำตามนะคะก็มาดูกันนะว่าจะรอดหรือเปล่านะคะด้วยทุนหลักร้อยเนาะตอนนี้นะคะเรามีสูตรจาวิทแล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์นะใครอยากจะเข้ากลุ่มหรืออยากจะรับสูตรก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยสูตรเราให้ไปฟรีกลุ่มง่ายเข้าฟรีนะท่านผู้ชมค่ะเกมนี้นะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยดีกว่ามา วันนี้เอาทุนมาแค่400 bet ขั้นต่ำของเกมนี้อยู่ที่1บาทนะคะสูงสุดถึง 4,000 ขอเล่น bet 20แล้วกันเนาะ มาดูกันนะว่า bet 20จะรอดไหม มาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลของเกมนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ scatter แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยนะคะก็ไล่ลงมาไล่ลงมานะจะเป็นสัญลักษณ์ทองก็คือทองเนี่ยมันจะอยู่กับพวกสัญลักษณ์อักษรหรือสัญลักษณ์ต่างๆอย่างเงี้ยเนาะจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะมาฟีเจอร์การหมุนฟรีคือ scatter นะคะ3ตัวเข้าฟรีเกมนะท่านผู้ชม มาตัวคูณข้างนอกข้างในก็จะแตกต่างกันนะคะคล้ายๆเกมมาจองเวนนั่นแหละเนาะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้โหดอกนี้ โหดโหดโหดดอกนี้โหด หูยไวฝั่งนู้นหมดเลย สวยยังไงต่อ1,500ดอกนี้อีกโอ้โหยังโหดยังโหด โอ้โหมาก่อนได้ก่อน โอ้โหยังโหด2,700ยังโหด มาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้อง ใครนะที่อยากจะลองก็มาลองดูได้นะคะ โหดเกิน2,738นะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราขอเล่นเบ็ด50แล้วกันเนาะ สวย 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 ยังไงต่อ ดอกนี้อีก750ถือว่าโหดอยู่ 1,800เดี๋ยวเราเล่น bet 100เลยแล้วกันนะไม่รีรอ นะ จะรอดหรือเปล่า bet 100อ่ะโอ้โหดอกนี้320โอ้โหวายแตก ยังไงต่อโอ้โห2,500ดอกนี้อีก9,200โอ้ ยังโหด เหยียบไปเลย12,000นะคะ scatter ไม่ต้องเข้ามานะคะแต่ข้างนอกก็โหดนะคะ ถือว่าโหดอยู่นะท่านผู้ชม12,000นะคะ390ท่านผู้ชมค่ะถือว่าโหดนะคะ ไปต่อนะคะอยากได้ scatter สักตัว ยังไม่มาให้ เฮ้ย สวย มาลุ้นดูนะคะว่าเข้ามาข้างในแล้วนะจะรอดไหม โอ้โหอย่างโหดอย่างโหด เฮ้ย ได้เปล่า6,900นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอบนี้จบเดี๋ยวพอเลยดีกว่าถอนตังเลยดีกว่านะคะไม่กล้าเล่นต่อ กลัวเสีย โหดเกิน ยังไงโอ้โห ต่อไหมต่อนะคะ โอ้โห โอ้โหดอกนี้ 8,000 ยังไงต่อโอ้โห 3,600ยังแตกอยู่เรื่อยๆเลย นะไม่ไปไหนเลยนะคะ 16,000อ่ะเดี๋ยวพอดีกว่านะ เหยียบ40,000แล้ว แตกเอาเรื่องนะคะเกมนี้มาเจติกนะคะ สปินสุดท้าย โอเคมาดูเงินรางวัลรวม 23,300 นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าได้กำไรรวมทุนก็ 40,143 บาทเนาะก็ใครอยากจะลองก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันขอตัวลาเหมือนเดิมท่านผู้ชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย